ครูคะนะครับถ้ามือที่สามเต็มใจที่จะอยู่แบบเงียบๆนะครับเพื่อรอให้แฟนมาขอหย่านะครับและ ไปอยู่กับเขาแบบเดิมนะครับอ่ะ แบบนี้ควรทำไงถ้ามือที่สามแบบยอมเป็นน้องหมาน้องแมวเชื่องเชื่องในการอยู่กับแฟนคุณ หนึ่งครับ ห้ามท้าเลิกห้ามท้าหย่า สองครับคุณต้องห้ามทะเลาะครับเพราะอะไรครับเพราะยิ่งทะเลาะอีกฝ่ายมันก็จะยิ่งอยากเลิกกับคุณมากขึ้นเพราะครูคมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความรู้สึกลบๆแย่ๆกันมามากขนาดไหน สามครับคุณต้องยิง trust ก่อนครับนะครับอันนี้ต้องใช้สั่งรักครับ เช่นการให้ของขวัญอะไรบางอย่างนะอันนี้อาจจะบอกได้ไม่หมดนะครับทำดีบางอย่าง บ่อยๆจนให้มันเห็นว่าคุณนี่เป็นของตายเพราะถ้าคนมันเห็นว่าคุณเป็นของตายมันจะไม่ค่อยมีแรงต้านกับคุณเวลาคุณพูดอะไรออกไป แต่ถ้าคนมันรู้สึกว่าคุณเนี่ยทะเลาะกับมันมันจะมีแรงต้านครับ step คือห้ามให้เขามีแรงต้านก่อนสี่ครับเมื่อยิง trust ออกไปแล้วค่อยๆเพาะ เมล็ดพันธุ์ความคิดครับ ให้เขามองมือที่สาม แย่ๆครับ ไม่ใช่ไปด่าไปประจานนะคุณต้องค่อยๆเพาะเมล็ดพันธุ์ทางความคิดให้เขามองว่ามือที่สามเป็นคนแย่ครับ คราวนี้เนี่ยและไอ้วิธีการเพาะเมล็ดพันธุ์ทางความคิดในสมองมนุษย์ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง จริงๆเรื่องนี้เคยเคยอธิบายไว้ในคอร์สสั่งจิตผู้อื่น มันเคยมีทฤษฎีของการโน้มน้าวใจให้ทหารของอเมริกา ยอมปลิดชีพนะครับเพื่อรักษาชาติแม้กระทั่งการโน้มน้าวใจให้มนุษย์ยอมปลิดชีพตัวเองมันยังทำได้ แล้วนับประสาอะไรกับการโน้มน้าวใจให้แฟนของคุณเลิกกับมือที่สามถึงทำไม่ได้ครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ